Hey guys, hey hey, what's up? วันนี้ก็เชิญชวนทุกคนมาเล่นเกมถามไว ตอบไว ทำไมแกต้องเวอร์ด้วยปอนจะมีทั้งหมด สิบ คำถามให้เราตั้งใจฟัง ซึ่งเป็นคำถามภาษาไทยส่วนใหญ่นะ ตอนนี้เซตอยู่ที่ five seconds หรือว่า ห้า วินาที อ่านคำถามจบปุ๊บ กดปั๊บ ตอบปุ๊บ Are you ready? พร้อมแล้วใช่ไหม แต่ยังไม่พร้อมรอแป๊บหนึ่งกินน้ำก่อนนะ เริ่ม บอกชื่อผลไม้ สาม อย่าง เริ่ม How are you? บอกกริยาหรือการกระทำสามคำ เริ่ม ไหนลองเรียงลำดับวันสิ Monday Tuesday Wednesday แล้วก็ ใช้ได้ ถัดไป โรงพยาบาลภาษาอังกฤษเรียกว่า มาดูเดือนกันบ้าง January February March April May คำถามคือวันเกิดของเราเดือนอะไร สิ่งของที่อยู่ในห้องนอนมีอะไรบ้าง สามอย่าง What color do you like? What color do you like? สะกดชื่อเล่นของตัวเองเป็นภาษาอังกฤษ เริ่ม ทันไหมเนี่ย How many legs do you have? How many legs do you have? จบแล้ว เนี่ยทำคลิปนี้ขึ้นมาให้เล่นเกมเนี่ยไม่ใช่ว่าให้เล่นกันเล่นๆนะ แต่เล่นกันจริงๆเนาะก็คืออยากให้เราได้เห็นเขาว่าวัตถุประสงค์ของการสื่อสารจริงๆแล้วก็คือการฟังจับใจความแล้วพูดตอบโต้ได้ ก็จบแล้วไง ถึงมีการจับเวลาไง เพราะว่าถ้าไม่จับเวลาเราก็มัวแต่กังวลเรื่องแกรมมาเรื่องคำศัพท์ ลองไปนับดูสิว่าเราสามารถฟังเข้าใจและตอบได้เป็นส่วนใหญ่หรือเปล่าถ้าใช่ เยี่ยมบรรลุวัตถุประสงค์เรียบร้อยแล้ว แต่เราก็ไม่หยุดอยู่แค่นี้ไง เราก็พัฒนาตัวเองนะคะให้เก่งขึ้นไปอีกนะคะ Pon English Channel ก็จะเป็นอีกช่องทางหนึ่งเนาะในการเรียนรู้แล้วก็พัฒนาทักษะภาษาอังกฤษของเรา เพราะฉะนั้นถ้าอยากเรียนรู้แบบนี้อีก อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตาม กดสั่น กดสั่นมันมีด้วยเหรอ กดติดกระดิ่งไม่ใช่เหรอเอออยากจะคอมเมนต์หัวข้อที่อยากให้ปอนทำคลิปก็ได้นะ แล้วก็ see you next time. Bye bye.